สวัสดีครับอ่าคลิปนี้ ทางช่องที่พามาชมรถขาเข้ากรุงเทพนะครับอ่า อ่าตอนนี้ทางช่องอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งรถเข้ากรุงเทพนะครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดนะครับ เป็นวันแม่นะครับ เพราะว่า สงสัยก็สิมาเที่ยววันแม่แล้วก็มาหาแม่แล้วก็ ก็สิกลับกรุงเทพนะครับนะครับเบิ่งชมกันเลยนะครับเบิ่งขาลงขาเข้ากรุงเทพนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งคลิปสั้นๆนะครับเบิ่งนำกันนะครับอ่าคลิปสั้นๆนะครับเนี่ยครับดูชมไปด้วยกันนะครับเพราะว่า เพราะจะเป็นขาของกรุงเทพนะครับขานี่ครับแต่แต่ ขานี่ก็จะเป็นขามานะครับ มาจากโคราชนะครับ มาจากเมืองโคราชนะครับ แต่ว่ารถก็จะมาจากหลายจังหวัดนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยครับ ที่ขี่ขึ้นมานี่คือ ติ หันหน้าเข้าเมืองสระบุรีนะครับ หรือว่าไปกรุงเทพไปอะไรก็ติไปหลายหม่องครับ แต่ว่าติดฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับอ่าอย่าลืมเราฝากกดติดตามติดตามให้ด้วยครับคลิปนี้มันคลิปสั้นๆนะครับพามาเบิ่ง อ่ารถอ่า ขาเข้ากรุงเทพน้ำกันเด้อครับนะครับเบิ่งน้ำกันนะครับผมกะ นะครับ เบิ่งขากลับนะครับนะครับเบิ่งน้ำกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามทั้งช่องนะครับคลิปนี้พามาชมรถนะครับแล่นเข้ากรุงเทพนะครับ ว่า แสดงว่า ช่วงเทศกาลวันแม่นี่ ประชาชนหรือว่า หลายท่านก็สิมา ยามแม่นะครับมา หาแม่นะครับว่าว่าเป็นวันแม่นะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดหลายมื้อนะครับหยุดตั้งแต่วันเสาร์นะครับเสาร์ <coughs> ขอโทษขอไปนะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ นะครับ อ่ามาวันอาทิตย์เราก็จะเป็นขากลับนะครับสงสัยก็จะเป็นขากลับครับอ่า นะครับอ่าที่กลับท่านกลับไปเหตุงานนะครับขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านเด้อครับอ่าขอให้ถึงที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวครับเป็นคลิปสั้นๆเด้อครับนะครับ นะครับมาชมกันนะครับฟังนี้ครับนะครับเบิ่งฟังนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไปเด้อครับอ่าเนี่ยครับท่านใดที่เดินทางไปก็ขอให้ปลอดภัยนะครับกลับถึงที่ทำงานนะครับ ครับ ก็จะก็มีช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็จะได้กลับมาบ้านมาพ่อพ่อแม่อีกนะครับ เจอกับครอบครัวนะครับนะครับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปยาวนะครับคลิปให้เบิ่งกับรถแล่นนะครับนะครับ กรุงเทพนะครับว่าเป็นช่วงวันหยุดหยุดหลายมื้อนะครับ นะครับชมไปนำกันเด้อครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านเจริญนะครับในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทางกลับ กรุงเทพแบบปลอดภัยนะครับกลับที่ทำงานให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับนะครับ นะครับขอจบคลิปตรงนี้เด้อครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ